สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ก็อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่คลิปก่อนหน้าเนี่ย เราได้พาดู สามร้อยห้าสิบ ซีรีส์ของทาง Honda นะครับ ที่ปรับ เอ็ม วาย Change สีใหม่ไปแล้ว คราวนี้ครับมาอยู่กับฝั่งของซีรีส์ หนึ่งร้อยหกสิบ กันบ้าง ซึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ เราเริ่มดูกันที่ตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ กันก่อนเลย คลิกหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนาะเขาจะตัดในส่วนของตัวเวอร์ชัน ซี บี เอส ออกไป จะเหลือแค่ตัว เอ บี เอส เพียงเท่านั้นครับ ให้ดูง่ายๆ ล้อสีทองเห็นไหม เนี่ยมากับล้อสีทองหมดเลย แล้วก็เนี่ยโลโก้ เอ บี เอส นะครับ ก็คือจะตัด ซี บี เอส ออกไป โดยสีใหม่ของ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ประกอบไปด้วยนี่นะ สีเทา ล้อทอง แล้วก็ตัวเพจคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ทางด้านหลังก็จะเป็นสีทองเหมือนกัน โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือตัวนี้ครับเป็นสี แดงด้านนะ อ่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงด้านนะครับผม ล้อทองเหมือนกันเห็นไหม แล้วก็นี่เป็นเวอร์ชัน เอ บี เอส เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของตัวนี้ครับ เพจ เพจคำว่าคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย มันจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะ อ่ะสำหรับตัวสีแดงเขาจะให้มาเป็นแบบสีเทาเมทัลลิก และตัวนี้เนี่ย ตรงกลาง เป็นรุ่น Special Edition นะครับ ก็คือเป็นตัวตกแต่งพิเศษนั่นแหละ เท่าที่ผมเห็นนะ ก็คือจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ล้อทองมาพร้อมกับการตัดด้วยลายกราฟิก สีทองที่เป็นเส้นสาย แบบนี้นะครับ เป็น trim ตัดออกมา เนี่ยเป็น trim เส้นสีทองตัดออกมานะ อ่ารายละเอียด detail ที่เห็นนะครับ ประมาณนี้รวมไปถึงตัว ชิ้นที่อยู่ทางด้านใต้ ตัวเบาะนั่งนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเป็นสีทองเหมือนกัน อ่ะนี่นะครับสำหรับตัว Special Edition แล้วก็ตัวเพจ เพจนะครับก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับอ่าก็จะให้ความดุดัน เอาเป็นว่าสำหรับตัวคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะมีปรับเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขไว้ให้แล้วกันนะครับ เสียงค่อนข้างดัง แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นครับ ก็คือตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมก็จะตัดในส่วนของ ซี บี เอส ออกเช่นเดียวกันนะครับ ตามมาตรฐานกฎ เอ บี เอส ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็เลยขายแต่ตัวเวอร์ชั่นที่เป็นตัว เอ บี เอส นะครับ สีของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อย่างสีแรกเนี่ยครับตัวนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นสีดำด้านแบบพื้นๆเลยนะ แล้วก็ตัวล้อสีทองเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวคลิกคือตัวเนี้ยมันจะเป็นทองแบบน้ำตาลไหม้แล้ว ของคลิกสีทองเขาจะเป็นสีสว่างกว่านี้นะ เนี่ยครับเป็นทองน้ำตาลไหม้ แล้วก็นี่นะ เอ บี เอส ถัดมา สีตรงกลางนี้ครับก็จะเป็นโทนสีแดงนะก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แดงด้านเหมือนอย่างตัวคลิกครับตัวนี้มันจะออกแดงแบบเลือดหมูเลือดหมูหน่อย แล้วก็ปิดท้ายที่อีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำเงินนะครับผมอ่าแน่นอนนะก็เป็นรุ่น เอ บี เอส ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เพลท คำว่า พี ซี เอ็กซ์ ของรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นเพจแบบสีทองนะครับผม นี่เพจสีทอง อ่ะซึ่งในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดตัวเลขราคาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ